เปิดไม่ดีนะสีนิน เอาครับเกมที่สิบเอ็ดเริ่มครับ จบยังไงต้า คู่นี้กันปะทะกันทั้งหมดสิบห้าเกมครับ นี่ต้องบอกว่า ผัดกันคนละเกมจริงๆนะ ช่วงท้ายๆเนี่ยครับ เอาละครับ ต่อแดนที่อยู่ใกล้ชมพูนะครับหลุมมุมขวา เอาแล้วครับ ต้องมาดูนะครับ หกแดงจะแตกแผ่นแรกหรือเปล่านะ มาแล้วครับ หม่งยังไง จะมีชมพูลูกเดียวนะครับที่ไม่ได้อยู่จุด โอ้โหเหลืองสะอื้นครับสีนิน มันสุดเอื้อมจริงๆนะ ได้ไปสิบสอง กลับมามีสิบเอ็ดนะครับดูครับเหลือง อืม ก็ยังไม่แตกนะครับหกแดง ไปเลยครับ ไม่ต้องชมนะ เอาครับอย่างนี้ ลดเปอร์เซ็นต์เกมนี้แล้วครับต้าบนโต๊ะนี่เหลืออีกหกนะ อืม อืม ไปเจ็ดครับ สีนินเหลือสี่นะเกมนี้จบเกมที่สิบเอ็ดนะครับ ตาสิทธิ์สจสันลดลงมาเหลือบวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนนะ